วันนี้วันที่อะไรสิ้นเดือนยังวันนี้สามสิบธันวาใช่ไหม สามสิบธันวาป่ะสามสิบธันวาสองห้าหกหกครับผม หน่วยทำลายล้าง <laughs> หน่วยทำลายล้างอีกแล้วเนี่ย
ใช่ไม่ได้ใส่ยน
ฮะ
อาบน้ำแล้วก็ต้องไปอาบอีก
<laughs> อาบน้ำแล้วใช่ไหม เออ ความคิดแค่ล่ะ จะแปะเอาออกเอาออกเอาออก วันนี้เงียบ เงียบ วันนี้เงียบเงียบ ทำไปอย่าบ่นทำไปค่ะพี่ชาญ ทำไปค่ะ อย่าบ่นค่ะ มืดละประมาณหกโมงกว่าเนี่ย